สวัสดีครับ วันนี้ Hippo Audio Outlet นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ป๋องนะครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามี product ใหม่มา
ของเล่นดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ของเล่น
ของเล่นนะครับ
มวลสารเหมือนกัน
มวลสารช่วงนี้เราจะรวบรวมมวลสารค่อนข้างเยอะ
ใช่
เพราะว่าตลาดเริ่มขยับแล้วนะครับ ตัวนี้เลยครับของแบรนด์นะครับ
นี่เลย
TNS ตัวนี้ไว้นะครับ จะเป็นตัว สามจุดห้า
สาม แปดสิบเก้ามิล
สามแปดสิบเก้า มิล
ใช่
โอ
คือป้กติถ้าสามนิ้วธรรมดาก็คือเจ็ดสิบห้ามิล
ใช่ครับ
แต่เนี้ยคือสามนิ้วครึ่ง
และดูนี่ครับแม่เหล็กเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือขอบแม่เหล็กด้านนอกนะครับ
ใช่
และผมเห็นขอบแม่เหล็กด้านในด้วยในรูลองใช้หน่อยเห็นไหมเห็นไหม
ใช่เราจะเห็นขอบ เราจะเห็นขอบแม่เหล็กอยู่ข้างใน
เห็นขอบแม่เหล็กไหม
อ่าโดนัทเขานี่เต็มเลยอ่ะ
โดนี่คือขนาดของโดนัททั้งหมดนะครับ ประมาณ สี่สิบเจ็ด มิล ความหนานะครับยี่สิบห้า
ยี่สิบ ยี่สิบห้า นิ้วหนึ่งได้เลยนั่นนะ
กว้าง สิบเก้า น้ำหนักนี่ เดี๋ยวเทียบกับของขายดีผมก่อน
อืม
เฮ้ย พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด ผมว่าน้ำหนักไล่ๆกันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโครงสร้างนะ ไอเนี่ยโครงสร้างอ่ะ หนักกว่าโครงสร้าง
ใช่
ไอเนี่ยหนักกับแม่เหล็ก <laughs> ไอตัวนี้ก็สิบเก้านะ
ได้ แต่ว่าแต่ว่าจะจะจะบางกว่า อ่า
อ่า
อันนี้ยี่สิบมิล
ยี่สิบมิลนะครับ
อันนี้ อันนี้โดนไปยี่สิบห้า
อ่า แต่ราคาเขาก็ต่างกันนะ
อืม
ตัวนี้ สองพันสี่ร้อยตัวนี้ถูกกว่า
ของมันสี่
สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผม
ร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย ถูกกว่านะ
ถูกกว่า ถูกกว่า โอเคว่าถูกได้
ถูกครับ อันนี้แบรนด์ใหม่ก็จริง
แบรนด์ใหม่ก็จริงนะ
แต่ด้วยฟีเจอร์ของเขานะครับ
ใช่
ผมอยากให้ดูรูตรงกลาง
อ่า
เห็นนี่ไหม
ต้องเรียกว่าของ ใหม่
Dual Force นะครับ Hyper Venting System นะครับ ตัวนี้หลักการทำงานเป็นไงครับอาจารย์
ก็คือเมื่อดอกลำโพงเนี่ยขยับเนาะ
ขยับขึ้นลง
ใช่ ก็จะเขาจะดึงสามารถดึงอากาศเข้าไป เพื่อจะผ่านไวคอยช่วยในการลดความร้อนของไวคอยได้ดี
อืม ก็คือขยับตรงนี้ดูดตรงกลาง และจะดันลมออกจากรูด้านหลัง
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีการหมุนเวียนของอากาศดี
แล้วที่สำคัญนะครับ คล้ายมากเลย
เทคโนโลยีที่เราได้มาตรงนี้
คล้ายมาก วันนี้อยู่ดีอาจารย์ก็หยิบมาวัดแดดนี่ครับ เรามาวัดแดดกันตัวนี้
คือ sensitivity มัน เก้าสิบแปด เลยอ่ะ เก้าสิบแปดจุดห้า
โคตรดัง
ใช่ คือความไวมันสูงมาก
มา อยู่แล้วนะ
อ่าดูดูหน้าหน่อย
อ่า ดูหน้า
อ่าเหมือนว่าเขาจะให้ตัวได้ดีกว่าลอนทีๆนะ
อืม
คือช่วงชักจะเยอะ
ใช่
อืม
ดังนั้นเรื่องอากาศผมว่าระบายได้ดีด้วย ผมถือให้เลย
อ่ะวางได้แล้วครับ
วางได้แล้วอ่ะครับ มา
ความต้านทาน หก โอห์ม เอฟ เอส ห้าสิบหก ถือว่าต่ำอยู่นะ แล้วก็ ที ดี เอส ศูนย์จุดสามเจ็ด อ่าแล้ว
เรามาดูญาติพี่น้องมันดีกว่า
วี เอส หนึ่งจุดเก้า Philips
คล้ายมาก
ใช่
คล้ายมากมากนะครับ
ทีนี้ก็เลยมาสะดุดอีตัวตูดเนี่ย
คล้ายมาก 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 ได้รับแรงบันดาลใจมาคล้ายๆกัน มันเหมือนกันรุ่นไหน
ใช่
อาจารย์ที่เรา search มา
เอ็ม บี สิบสอง เอ็กซ์ สามห้าหนึ่ง
อ๋อครับนี่ครับนี่เลย
เนี่ย นี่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 คือของของฝั่งเขา
ก็ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมีคลิปอีก
ใช่เราก็จะเอาไปลองลงตู้
อ่า เราจะลองลงตู้แล้วเราจะลองวัด smart กันดู
ใช่
ว่าลองมันหมดเลยทั้งเบสทั้งกลาง
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
ด้วยราคาที่สูงกว่าประมาณร้อย
ห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท เรามาดูกันว่า
ใช่
คุณภาพมันจะได้ประมาณไหน
ใช่
แล้วเราติดตามกันคลิปหน้า
ใช่ครับผม
นะครับผม งั้นวันนี้
โอเค
มีเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ